ถ้าเราจะภาวนา ใช้หลักเกณฑ์อะไรก็ได้ มันไม่มีผิดเลยได้ทั้งหมดเพราะมันหลักเดียวกัน คือหลักแห่งการจดจ่ออยู่ในหนึ่งอารมณ์ พุทโธจดจ่ออยู่กับอะไร พุทโธพองยุบจดจ่ออยู่กับอะไร จดจ่ออยู่กับท้อง ดูลมหายใจหรืออานาปานสติจดจ่ออยู่กับอะไร จดจ่ออยู่กับลมหายใจ หลวงพ่อเทียนทำร่างกายเคลื่อนไหวแขนยกรู้ตัว ก็จดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกาย แสดงว่าหลักการคืออะไรทำอะไรก็ได้ ขอแค่จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอแค่จดจ่ออยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งสิ่งเดียวยึดตัวนั้นไว้ไม่หลุด หลักการมีแค่นี้ เราสังเกตได้เลยว่าไม่จะครูบาอาจารย์สอนไหนก็ตามสุดท้ายก็ให้ยึดตัวเดียว จะยึดพองยุบจะยึดสัมมาอรหังจะยึดพุทโธจะยึดลมหายใจ มันยึดแค่ตัวตัวเดียว เพื่ออะไรไม่ให้เราคิดอย่างอื่น จำกัดไว้โฟกัสไว้แค่จุดเดียว ดังนั้นครูบาอาจารย์จะสอนวิธีไหนก็ได้ เราจะสะดวกใช้วิธีไหนก็ได้ ขอให้ยึดตัวเดียว จดจ่อสิ่งสิ่งเดียวไม่ให้